สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม Narimitkung แคสเกมมิ่งกับ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้เย่โอเค ตอนนี้เรากลับมาอัพคลิปแบบว่าปกติแล้วนะฮะ ปกติ <laughs> ปกตินี่มันหมายความว่าไงนะฮะ แบบว่าอัพประมาณชาติหนึ่งครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่แล้ววันนี้อยู่กับ Minecraft อีกครั้งกับ Minecraft Mod Showcase นะฮะ วันนี้จะมารีวิว mod กันนะ ซึ่ง mod ที่เราจะรีวิวในวันนี้นะฮะ เป็น mod ที่ กำลังดังณจุดนี้นะฮะ ไม่ใช่ดังเรื่อง mod นะ แต่เรื่องที่ดังคือหนังนะฮะ คือ mod Godzilla นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Godzilla mod นี้ก็ สร้างมาจาก หนังภาคเก่านะฮะ ไม่ใช่ภาคใหม่ที่เราไปดูกัน Godzilla คิคุอโนเนะอะไรประมาณนั้นนะฮะ แบบ Godzilla Save the World Motherfucker ประมาณนั้นนะฮะ ก็ เห็นช่วงนี้ Godzilla เขากำลังดังนะฮะ เราก็เลยจะมารีวิว mod Godzilla กันนะ เผื่อใครจะเอาไปเล่นกับเพื่อนนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ งั้นอย่ามัวรีรอกันเลยดีกว่านะ เรามาเริ่มกันเลยเลยกันนะครับกับ mod Godzilla นะครับ โอเคก็เห็นได้ว่าของก็มีอยู่ไม่มากนะครับสำหรับ mod นี้ นะครับ เราจะมาดูเรื่องแร่กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ แร่ใน mod นี้มีอยู่ 5 ชนิดนะฮะ 1 2 3 4 5 นะเด็กๆจำไว้ทุย นะฮะ มีอยู่ 5 ชนิดนั่นเอง อันแรกคือไทเทเนียมนะฮะ แบบว่าทำมือเป็นรูปตัวทีนะฮะ ไทเทเนียมไม่ใช่นะมันวงดนตรี อันที่ 2 คืออลูมิเนียมนะฮะ black iron นะฮะ แล้วก็ซิลิคอนนะฮะ แล้วก็โรลิคอน ไม่ใช่ แล้วก็ platinum ore นั่นเองนะฮะ ซึ่งถามว่าอันไหนสำคัญที่สุดนะฮะ แร่ที่สำคัญที่สุดก็คือ platinum ore นั่นเอง นะครับ ซึ่ง platinum ore เนี่ยเป็นสิ่งที่จะเอาไปทำเครื่องที่เอาไว้กำจัด Godzilla ของเรานั่นเอง นะครับ โอเค นะครับ ซึ่ง mod นี้ก็จะมีม็อบอยู่ 2 ตัวก็คือ Godzilla แล้วก็คิงกาดอรานะฮะ ซึ่งผม <laughs> อ่านว่าอะไรนะฮะกิดอร่าดอร่าดอร่าแบบว่าดอร่า the Explorer ไม่ใช่ นะฮะ โอเค ซึ่งมีม็อบอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดู ว่า 2 ตัวนี้มันจะโหดกันแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูก่อนนะครับว่าเอาถ้าเจอ Godzilla เนี่ยเราจะทำยังไงนะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่า คุณไม่สามารถฆ่า Godzilla ได้เลยนะครับ ด้วยเกราะเพชรนะฮะคุณว่าแบบโอ้โหเกราะเพชรครบเซตดาบ enchant บวกพันก็อาจจะฆ่าได้นะ แต่ว่าดาบ enchant บวกเท่าไหร่ก็มาไม่ได้นะ ยกเว้นบวกเกิน 10-20 นะ <laughs> ดังนั้นก็น่าจะฆ่าได้อยู่นะฮะ คุณต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Oxygen Destroyer นะ หรือว่าใช้ Oxygen Launcher นั่นเอง นะซึ่ง mod นี้ก็จะ add ของแบบอาวุธมานิดหน่อยนะ คือ Rocket Launcher นะฮะ Oxygen Launcher แล้วก็ Hand Grenade แต่ว่าสิ่งที่สามารถเอาไว้ฆ่า Godzilla ได้เนี่ย ก็มีอยู่แค่ Oxygen Launcher นะ ซึ่งทำ damage ถึง 50,000 แล้วก็ 4 นะ 4 นี้มาทำติ่งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะ แต่ว่าทำ damage ถึง 50,000 Attack Damage กันเลยทีเดียวแบบว่าตบมาทีนี่แบบทะลุโลกกันเลยทีเดียวโป้งทีนี่พื้นแตกเลยนะฮะ ซึ่ง Oxygen Launcher หมายถึง Oxygen Destroyer เนี่ยครับโดยการใช้ Platinum Ore นะเห็นได้ว่า Platinum Ore สำคัญนะฮะ แล้วก็ Micro Oxygen Balls นะฮะ ซึ่งการที่จะ craft Micro Oxygen Balls เนี่ย เราก็ต้องใช้ Micro Oxygen Cells นะแล้วก็ Platinum Ingot นั่นเองนะ ซึ่ง Platinum ก็ใช้เยอะมากนะใน mod นี้นะครับ แล้วก็การ craft Oxygen Launcher นะ ก็แค่เอา Rocket Launcher นะมาใส่ Oxygen Destroyer นะครับ ก็จะได้ Oxygen Launcher นะครับ ซึ่งแบบว่ายิงทีละ 50,000 กว่า damage นะฮะแปลว่า ไม่แนะนำให้เอาไปเปิดเซิร์ฟแบบพวกโคโลแบบว่าเล่นนะฮะสำหรับ Godzilla Mod นะ เพราะว่าอาวุธมัน OP เกินไปครับ ซึ่งวิธีการทำ Rocket Launcher ก็ต้องประกอบนะฮะ โดยการใช้ชิ้นส่วนต่างๆนะ เห็นได้ว่า texture นี่แบบ HD จริงๆนะฮะ โดยการใช้ Rocket Launcher Scope นะฮะ ต้องมี scope ด้วย โดยการใช้ Black Iron นะฮะ เอาแล้วมันเด้งมาตรง <laughs> มันเด้งออกมาเลย มันใช้ Rocket Launcher Body นะฮะ หรือว่าตัวของ Rocket Launcher นะฮะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับจึงใช้ไทเทเนียมด้วย นะครับ แล้วก็ Rocket Launcher Barrel นะครับ หรือว่ากระบอกปืนนั่นเอง นะครับ แล้วก็ยังจะมี Handle นะฮะ หรือคันจับอีกนะฮะ โดยการใช้ Leather นะฮะ แล้วก็ something นะฮะ โอเคนะฮะ คุณก็จะได้ Oxygen Launcher แล้วนะฮะ โอเค แค่มี Oxygen Launcher คุณก็แบบว่าเหมือนเป็น OP แล้วนะฮะ <laughs> แบบว่าฆ่าทุกอย่างภายในนัดเดียวได้เลยนะ แต่ว่า Oxygen Launcher นะ ต้องใช้ Oxygen Destroyer เป็นกระสุนนั่นเอง ก็ ถือว่าอาจจะไม่ OP มากสักเท่าไหร่นะฮะ แบบว่า นะครับ ก็ หลังจากคุณได้ Oxygen Launcher แล้วนะ คุณสามารถจะเอาแบบ ถ้าคุณแบบไม่อยากใช้แบบ Oxygen Launcher แบบไม่มีกระสุนพอทำไงดีก็ใช้ Rocket Launcher นะฮะ นี่คือกระสุนนะฮะ ก็จะได้ 10 กระสุนนะครับ อย่างนี้นะฮะ เราสามารถเอา Rocket Launcher มาได้นะครับ ซึ่งโอ้อาวุธมันไม่พร้อมอะทำยังไงดีอะ สามารถใช้ grenade ได้นะหรือว่าระเบิดนั่นเอง ถือว่า damage แรงมากนะฮะ แล้วก็ไม่ทำให้ lag ด้วย เพราะมันจะไม่ drop item นะฮะระเบิดอันนี้ นะครับ โอเคนะครับ เราเตรียมตัวพร้อมกันแล้วนะฮะ โหแบบว่าเกือบจะพร้อมแล้วนะฮะ แต่ว่าเราเหลือชุดเกราะนะฮะ Godzilla นะฮะมี damage ในการโจมตีถึง 200 300 เลยนะฮะ หรืออาจจะพันเลยก็ได้นะ ซึ่งทางเดียวที่คุณอาจจะเข้าไปตีมันได้นะฮะ หรือว่า ก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมเมื่อมีปืนนะ แต่ว่าถ้าอยากจะเข้าไปนะฮะ ต้องใช้ G Helmet นะฮะ หรือ G Helmet นั่นเอง ไม่ใช่ นะฮะ ต้องใช้ G Helmet นะ ซึ่ง G Helmet นะครับโดยการใช้ G Cell นะฮะ แล้วกูจะกดคีย์บอร์ดแรงทำไมวะ G Cell นะฮะ ซึ่งเป็นของ drop จาก Godzilla นะฮะ ซึ่ง โอเคนะฮะ หลังจากมา กลับมาแล้วนะฮะ หลังจากไปทูเรศนะฮะ หรือหมายถึงธุระนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ G Cell นะฮะ ก็ craft ด้วยการใช้ G Cell นะฮะ หมายถึง <laughs> G Helmet craft ด้วยการใช้ G Cell นั่นเองนะฮะ ซึ่ง G Cell หามาจากไหนนะ คือของ drop จาก Godzilla นั่นเอง นะครับ แล้วก็สามารถเอาไป craft G Helmet G Legging อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ craft เป็นชุดเกราะนะ ซึ่งถือว่า protection นี่ถือว่าดีกว่า ของเพชรแน่นอนนะ แบบว่าดาบเพชรตีแทบไม่เข้าเลยทีเดียวนะ แล้วคุณก็สามารถ craft G Sword ได้นะฮะ หรือ G Sword นะ ฟันที่แบบว่า โลกกลายเป็นสีม่วงกันเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่นะ G Sword นะครับด้วยการใช้ G Cell 2 อันนะ แล้วก็ Iron Ingot นะฮะ ก็จะได้ G Sword ซึ่งมี damage ถึง1,000กว่านะฮะ ก็ไม่รู้จะเอาไปตีอะไรเหมือนกันนะ แบบ PVP นี่ไม่ต้อง PVP คง PVP นะฮะ ใครโดนตีก่อนตายนะฮะ ง่ายๆ นะครับ โอเคนะฮะ หลังจากเราดู crafting กันแล้วนะ แล้วก็เตรียมอาวุธเรียบร้อยแล้วนะ เราจะ พร้อมไปลุยกับก็อดซิลโรยแล้วนะฮะ หรือว่าก็อดซิลล่านั่นเอง เดี๋ยวเราใส่ชุดก่อน นะฮะ แล้วเราจะไปพบกับก็อดซิลล่าแล้วนะ โอ้โห texture นี่แบบว่ายังกับแบบโดนกัมมันตรังสีนะ radioactive กันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคฮะ เราจะมาดูม็อบตัวแรกนะคือโกจิลาของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งก็อดซิลล่านะฮะ จะ spawn ใน biome ทุก biome นะ มีโอกาส spawn 10% นะฮะ ซึ่งถือว่าไม่น้อยไม่มากนะ แต่ว่าก็น้อยนะฮะ น้อยอยู่นะฮะ ไม่ใช่แบบว่าเดินไปเดินมาเจอก็อดซิลล่าประมาณ 20 ตัวนี่ก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเคนะฮะ งั้นเราจะมาเริ่มเลยนะครับ ครับ game mode 0นะ ผม spawn แค่ตัวเดียวนะ ไม่ใช่ 20 กว่าตัวนะ 3 2 1 โอ้ โอ้ เย้ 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 เป็นไปตามที่คิดเลยนะ โอ้โห เราชนะมันอย่างง่ายดายนะฮะ ไอ้สัสก็อดซิลล่า <laughs> ผมตายแบบ one hit KO กันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเห็นได้ว่าเมื่อใส่ชุดเกราะนะ ถึงคุณจะโดนก็อดซิลล่าตีนะ จะไม่เป็นไรนะ แต่ว่า <laughs> โอ้มึงใช้พลังจิตตีหรือไงนี่กูยังไม่ได้ไปถึงตัว <laughs> ยังไม่ถึง1เซนเลยมันใช้พลังจิตตีได้นะ โอ้โห นี่เป็นความสามารถพิเศษของก็อดซิลล่าในการใช้พลังจิตตี โอ้ my god my god อุ้มนะฮะ โอ้โห ระเบิดนี่ครับมาทำไมก็ไม่รู้นะ ไม่มี damage กันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ย ทำ20 กว่า damage นะฮะ แต่ว่า Godzilla รู้สึกเหมือนจะมี regen ด้วยนะฮะ ก็อาจจะไม่ทำอะไรสักเท่าไหร่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลอง Rocket Launcher กันหน่อย มัน regen เร็วขนาดนั้นเลยนะฮะ 6 9 7 5 6 8 ฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าผมจะติด bug นะฮะ โอเค เดี๋ยวหมด <laughs> ทำไมมันติด bug โอเค ช่างมันนะฮะ ก็เห็นได้ว่า Rocket Launcher นะฮะ หรือ grenade เนี่ย craft มาเสียเปล่านะฮะ craft มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งอาวุธเดียวที่สามารถใช้ทำลายมันได้คือ Oxygen Launcher นะฮะ ซึ่งเราจะใช้ณบัดนี้เลยนะ มุม นะฮะ ซึ่งหลังจาก Godzilla ตายนะฮะ ก็จะ drop XP จำนวนมากนั่นเองนะ แล้วก็จะมี Godzilla Bone นะฮะ G-Cell แล้วก็ something นะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลยนะฮะ คุณจะได้ G-Cell 64 อันนะฮะ ก็น่าจะพอสำหรับการ craft ชุดเกราะทั้งเซตแล้วนะฮะ แล้วก็ Godzilla Bone นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเอาไว้ทำอะไร นะฮะ แล้วคุณก็ยังจะได้ Godzilla Helmet ด้วย <laughs> Godzilla Helmet what the fuck Godzilla Skull ด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นคล้ายๆกะโหลก Godzilla นะฮะ ซึ่ง แบบเป็นคล้ายๆแบบรางวัลนะฮะ ซึ่งคุณสามารถดันมันได้ <laughs> นะฮะ โอ้สุดยอดมาก คุณสามารถดันมันได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นรางวัลสำหรับการปราบ Godzilla ได้นะ ซึ่งรู้สึกว่าหัวมันเล็กกว่านี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะนะฮะ คุณก็สามารถเอามาตั้งแบบโชว์เพื่อนได้นะ แต่ถ้าแบบทับ QR นะ มันก็ไปนะ เพราะเป็นหนึ่งใน entity นะฮะ แปะ นะฮะ สามารถแตกได้อย่างง่ายดายนะ เคลื่อนย้ายง่ายดีนะฮะ แตกง่ายดายเคลื่อนย้ายง่ายดีใช้สะดวก ต้อง Godzilla Skull เราลดราคาเพียง 25% เท่านั้นนะ จุดนี้สำหรับลูกค้าณวันนี้ ไม่ใช่นะฮะ นั่นมันโฆษณาขายของ นะฮะ โอเคนะฮะ หลังจากเราไปดูกันแล้วว่ามีอะไรบ้างนะ เราจะมาดูเรื่องไอ้นี่กันก่อนนะ คือ GDF Workbench นะฮะ GDF Workbench คืออะไรนะ เห็นได้ว่ามันหน้าตาคล้ายๆ Command Block นะฮะ ซึ่ง GDF Workbench นะฮะ เป็นเครื่องที่จะเอาไว้สร้างสัตว์เลี้ยงใหม่ของเรานั่นเองนะ ซึ่งชื่อว่า อ้าว ผิดกล่อง <laughs> คิริว คิริวด้วยนะ คิริวนั่นเองนะ ซึ่งเป็น Godzilla แบบ iron นั่นเอง หรือว่า Godzilla เหล็ก นะ ซึ่งคิริวเนี่ยก็ต้องใช้ของโหเยอะมากนะฮะ ในการ craft นะฮะ ซึ่งเราก็ต้อง craft เป็นส่วนๆไปนะ อย่างเช่นหัวนะฮะ ใช้ G-Cell นะฮะ แล้วก็ Godzilla Skull แล้วก็ Microchip นะ ซึ่ง Microchip ก็ craft ประมาณนี้ นะฮะ ซิลิคอนนะฮะ silicon dust แล้วก็ แขนด้านขวานะครับ ก็สามารถ craft โดยการใช้ Godzilla Bone นะฮะ G-Cell Tech Panel นะฮะ คุณก็ได้แขนด้านขวานะฮะ แล้วก็แขนด้านซ้ายก็ใช้ Microchip นะฮะ แล้วก็สำหรับตูดของคิริวเนี่ย <laughs> เราก็ต้องใช้ Tech Panel G-Cell แล้วก็ Godzilla Bone นะฮะ สำหรับขาข้างขวานะฮะ ใช้ Tech Panel G-Cell Godzilla Bone นะ ด้านซ้ายก็ใช้ Microchip G-Cell Godzilla Bone ฮะ แล้วก็จะมีหางโดยการใช้อลูมิเนียมนะฮะ ซึ่งก็เห็นได้ว่าอลูมิเนียมก็มีหน้าที่แล้วนะฮะในการ craft หางของคิริว นะครับ อันนี้นะฮะ crafting ทุกอย่างในนี้นะ ต้องทำในเจ้านี่เท่านั้นนะฮะ หรือว่า GDF Workbench นะฮะ ซึ่งการ craft GDF Workbench นะครับ ก็ craft เยี่ยงนี้นี่เองนะฮะ Platinum Plate ก็ craft อย่างนี้ นะครับ ก็เห็นได้ว่า Platinum แบบใช้เยอะมากนะ ก็ใครเจอก็ขุดไปเยอะๆแล้วกันนะฮะ เผื่อเจอ Godzilla นะฮะ โอเคนะ เราก็เอาทุกอย่างมาประกอบกันนะฮะ แขนซ้ายตูด เอ้ยหมายถึงตัว <laughs> แล้วก็ขาแขนขวานะ แขนซ้าย ขาซ้าย ขาขวานะหัวนะ คุณก็ได้คิริวมานะ ซึ่งคิริวก็จะกลายเป็นแบบตัวเล็กๆนะฮะ แบบว่าสัตว์เลี้ยงน่ารักมากเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะตามคุณนะ ตามมาเร็ว นะฮะ ตามมา ตามมา ไม่ใช่นะ <laughs> คุณก็ได้คิริวเป็น item มาฮะ ซึ่งก็จะช่วยปกป้องคุณนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูคิริวกันเลย นะฮะ หนึ่งสองจ้ะ นะฮะ คิริวนะฮะ มี 8,000 health นะฮะ หรือว่า <laughs> โอเค รู้ เดี๋ยวได้ เต้นแน่นอนนะฮะ แต่ว่าช่วยจบ mod showcase ก่อนได้ไหม คือแบบมึงกำลังจะพัง mod showcase กูนะ โอเคนะ สั่นหัวแปลว่าใช่ เออ <laughs> อุ้ยยศสั่นหัวได้ไหมเป็นชาวล็อกเหรอ นะฮะ นี่ก็คือคิริวนั่นเอง นะฮะ ซึ่งเป็น mechgodzilla นะ ซึ่งมีเลือดอยู่ 8,000 นะฮะ บอกว่าใช่ เออ ถูกแล้วนะ <laughs> ซึ่งสำหรับ คิริวนะฮะ มันจะช่วย fight mob ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ skeleton something อะไรพวกนี้นะฮะ ยกเว้นพวกหมูอะไรที่มันไม่ทำร้ายเรา นะครับ ซึ่งในอัปเดตหน้านะฮะ เขาจะใช้ Godzilla Bone นะฮะ ในการ tame คิริว นะฮะ ซึ่งมันก็จะตามเราอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่สำหรับตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ ซึ่ง ความสามารถพิเศษของคิริวนะ คือการที่มันสามารถสู้ก็อดซิลล่าได้ด้วยนะ เราจะ spawn ก็อดซิลล่าออกมานะ ไอ้ยา นะฮะ ก็อดซิลล่าก็ทำ damage เข้าคิริวไปแล้วนะฮะ ณ จุดนี้ไม่เห็น โอเค คิริวลง โอ้ ก็อดซิลล่าทำ damage เป็นพันเลยนะฮะ ต่อหนึ่งทีนะ ซึ่งก็อดซิลล่านะมีเลือด 10,000 นะ เห็นแล้วคิริวกำลังจูบกับก็อดซิลล่าอยู่นะ แบบฉาก love scene กันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ย นะซึ่งรู้สึกว่าสำหรับคิริวเนี่ยก็จะไม่น่าจะฆ่า Godzilla ได้นะฮะก็ไม่รู้เยี่ยงไรหมายถึงทำไม เพราะอะไรนะฮะแล้วก็เดาสูตรกันแล้วนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะกำจัดทั้งสองตัวภายในทีเดียวกันเลยทีละกันนะฮะ บึ้มดีวะ <laughs> ทำไมไม่บึ้ม เอา อย่างนี้เลยนะซึ่งคิริวนะฮะเมื่อตายแล้วนะจะ drop ของอย่างเช่น damage คิริว left leg อะไรอย่างเงี้ยหัวที่พังแล้วนะฮะแล้วก็ platinum plate 5 อันนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าคุณจะคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะก็ตามใจคุณแล้วกัน นะครับ โอเคนะฮะหลังจากไปดู2ตัวแล้วนะเรายังเหลือ monster อีกตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า อ้าว <laughs> แล้วมันไปไหนละ นะชื่อว่า คิงกะดอล่านะฮะแปลว่ามึงกับดอลล่าไม่ใช่นะฮะคิงกะดอล่านั่นเองนะฮะใครจะเรียกอะไรก็ช่างนะฮะแต่ผมจะเรียกคิงกะดอล่านั่นเองนะฮะ พร้อมนะ3 2 1ไอ้ยะ ชะเฮ้ย นะครับนี่คือคิงกะดอร่านั่นเองนะซึ่งเป็นมังกร3หัวครับแล้วก็น่าจะมาจากภาคแรกๆของพวก Godzilla นะหนังสัตว์ประหลาดนั่นเอง นะครับซึ่ง เราจะสามารถให้คิริวกับ Godzilla fight ได้นะฮะ ซึ่ง Godzilla นะจะ aim พวกนี้ก่อนที่จะฆ่าคิริว นะถ้ามี3ตัวอยู่ด้วยกันนะไปฆ่ามัน Godzilla รู้สึก Godzilla จะทำอะไรไม่ได้เลยนะจุดนี้ โอ้ Godzilla บินได้เลยทีเดียวนะ frame rate ตกกันเลยทีเดียวนะจุดนี้ โอ้ Godzilla เลือดเหลือ 6,000 นะฮะหลังจากโดนคิงกาดอร่าใช้พลัง damage ด้วยพลังจิตเข้าไปนะฮะ Godzilla ใช้พลังไฟแล้วบุมบัมบุมบัมโอ้โหไฟแบบไหม้กันเลยทีเดียว นะฮะโอ้โห ไม่พอนี่ทำคอมกูแหลกด้วย อย่างไม่หยุดด้วยนะใครจะชนะนะศึกนี้นะฮะต้องดูไกลๆกันเลยทีเดียวนะต้องซื้อตั๋วประมาณสัก20 บาทเลยทีเดียวนะศึกนี้โอ้โห มันมากนะฮะโอ้โหบ้านไหม้เลยนะฮะช่วยดับไฟด้วยนะ โอ้ my god Godzilla ดูเหมือนจะตามไปไม่ได้นะเพราะเขาไม่มีปีกนะน่าสงสารจริงๆนะแต่ว่าไฟไม่ไหม้ทำให้คอมกูแบบบรรลัยมากเลยตอนนี้นะฮะ Godzilla ก็ทำการ regen เลือดหลังจากสู้มานานแสนนานนะแต่ไม่ทันหรอกครับโดนกูฆ่าก่อน นะครับซึ่งคิงกาดอร่าก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับโอ้ my god มันจะตายเลี้ยว โอ้ยแหลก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 โอ้ย F3A โอเคดีขึ้นเยอะโอ้ my god อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะ โอ้โหม็อบเต็มเลย ปรับเป็น peaceful นะฮะ โอ้เพื่อลดความแหลก โอเค กลับมา stable แล้วนะฮะ <laughs> โอเค นั่นคือคิงกาดอร่านั่นเองนะ ซึ่งมีเลือด 15,000 นะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคู่ปรับของ Godzilla นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ก็คิงกาดอร่านะครับ เมื่อตายแล้วก็จะ drop XP จำนวนมาก แล้วก็คิงกาดอร่า scale นะ หรือหนังของคิงกาดอร่านั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีประโยชน์นะฮะ แต่ว่าในอนาคตนะ เขาก็จะทำให้เป็นแบบ เอาไปทำเป็นชุดเกราะอะไรประมาณนี้ละมั้งนะฮะ ละมั้งนะครับ ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วด้วยนะสำหรับ mod นี้นะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูหนังเรื่อง Godzilla กันด้วยนะครับ โอ้โห มันสุดยอดมากจริงๆนะ Godzilla ผู้น่ารักนะฮะ ไม่ได้ spoil นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ และผม Narimitkung โอ้ยคอมแหลก เจอกันคลิปหน้านะฮะ เอ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เกือบจะกดปิด อย่าเพิ่งกดปิดนะ อย่าเพิ่ง นะฮะ ก็ คุณจะพูดว่าอะไร <laughs> ช่างเถอะนะครับ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะฮะว่าคุณอยากให้รีวิว mod อะไรต่อไปนะฮะ หรือว่ามีความ interesting ให้รีวิว map อะไรเงี้ย เซิร์ฟอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เขียนมาได้ในคอมเมนต์นะฮะ เราก็จะ pick top comment มาเป็นวิดีโอต่อไปเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ผม Narimitkung นะฮะ เจอกันคลิปหน้า ไปเดี๋ยวครับ บาย